สวัสดีครับเพื่อนๆนักแบดทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเป็นเรื่อง การ ตัดผมนะครับทรงนักเรียนให้กับเด็กชายข้าวปั้น เนื่องจากว่า วันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ย เป็นวันประกาศเปิดภาคเรียนนะครับของรัฐบาลเนื่องจาก ปัญหาไวรัสโควิดทำให้ โรงเรียนเนี่ยต้องปิดปรับปรุงนะครับปิด ไม่มีการเรียนการสอนนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าไวรัสโควิดเนี่ยเป็น ไวรัสที่เรายังไม่สามารถหาวัคซีน ได้เพราะเนื่องจากเป็นไวรัสอุบัติใหม่นะครับเรายังไม่รู้นิสัยใจคอของตัวไวรัสนี้ดีพอว่า ไวรัสตัวนี้ มันเป็นยังไง มีประเทศหลายๆประเทศนะครับเช่นประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศ หลายๆประเทศเนี่ยที่เราได้ข่าวกันนะว่ามีการ ทดลองเปิดโรงเรียนให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปเรียนปรากฏว่า เกาหลีใต้ด้วยนะครับ มีการทดลองเปิดโรงเรียนให้เด็กๆเข้าไปเนี่ย ระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยปรากฏว่าพบ เด็กติดเชื้อโควิด ก็มีการสั่งยกเลิกไม่ให้มีการเรียนการสอนนะครับ ครับเนื่องจากว่า เมื่อประกาศเปิดภาคเรียนไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าภายในไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย มีการติดเชื้อโควิดของนักเรียนนะครับก็เลยมีการสั่งยกเลิก การเปิดโรงเรียนนะครับแล้วก็กลับไปเรียนออนไลน์เหมือนเดิมซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจนะครับว่า ไวรัสตัวนี้เนี่ย มันหายไปแล้วมันหาย มันไม่มีใครติดแล้วไม่มีใคร ตรวจแล้วก็ไม่พบเป็นเวลานานแล้วเนี่ยเราก็เลยลองทดลองเปิดดูแต่ปรากฏว่า มันมีอยู่เชื้อมันมีอยู่ คืออันนี้ก็เป็นปัญหานะครับว่าในการเปิดภาคเรียนวันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ย หากมีเด็กนักเรียนติดมาเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ เราจะต้องช่วยกันแก้ไขว่าเอ๊ะพอนักเรียนติดมาแล้วเราจะทำยังไงกันต่อเราจะตำหนิรัฐบาลเหมือนเดิมไหมว่า อันนี้นั่นแหละรัฐบาลประกาศเปิดโรงเรียนแล้วก็ทำให้นักเรียนติดเนี่ย ซึ่งถ้าไม่เปิดโรงเรียนก็บ่นอีกอะเปิดโรงเรียน ถ้ามันมีติดก็บ่นเนี่ยคือรัฐบาลโดนขึ้นทั้งร่องนะครับเราก็เห็นใจรัฐบาลบ้างไม่เห็นใจรัฐบาลบ้างนะครับ แล้วแต่ว่าเรื่องไหน ถ้าเรื่องที่เราได้ประโยชน์เราก็เห็นใจถ้าเรื่องที่เราเสียประโยชน์เราก็คงจะไม่เห็นใจนะครับ แต่ตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีนเนี่ยก็ยัง ทุกอย่างน่าเป็นห่วงหมด ถึงแม้ว่าเด็กที่ติดโควิดเนี่ยจะไม่เป็นอะไรก็ตามเพราะว่า โอกาสที่เด็กจะเสียชีวิตหรือป่วยด้วย มีอาการโควิดเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยนะมันหรือมีน้อยมากแต่ปัญหาคือเด็กเนี่ยจะนำเชื้อมาหาผู้ใหญ่ที่บ้าน พอเด็กนำเชื้อ มากลับมาที่บ้านเนี่ยก็จะติดคุณย่าคุณยายคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า พ่อแม่ อย่างเงี้ยปัญหาคือเราไม่ได้กังวลว่าเด็กจะติดหรอกนะเรากังวลว่าคน ที่บ้าน จะติดแล้วก็จะป่วย ก็เราไม่คุยถึงปัญหานั้นนะครับ ถ้าคุยแล้วมันจะยืดมันจะยาวไปใหญ่ เราค่อยมาคุยหลังจากวันที่1กรกฎาคมดูซิว่า ข้อกังวลของเราเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับอาจจะเป็นกังวลไปเองหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็ภาวนาไม่ให้ต้องเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ก็เป็นคลิปของ เด็กชายข้าวปั้นจะเปิดเรียนแล้วผมก็ไปตัดผมให้นะครับทรงนักเรียน ซึ่ง ทรงนักเรียนเนี่ยใครว่าเนี่ยง่ายนะแต่จริงๆแล้วลองตัดดูมันไม่ได้ง่ายเลยเพราะว่ามันต้องไล่เฟดให้แบบเนื้อมันละเอียดมากเลยอะพอ เรากล้อนก้อนผมไม่ได้สักจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ ต่อจากนั้นไปเนี่ยมันต้องแบบ ให้มันต่อเนื่องกันอะจนแบบเนียนทั้งหัวเลย ก็เด็กชายข้าวปั้นเนี่ยมาตามมาหาผมที่บ้านอ่ะ2รอบละมากับพี่สาว พี่สาวว่าผมยาวๆจะเปิดเทอมแล้วปกติเนี่ย เสาร์ที่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยเราก็จะถือกระเป๋า เครื่องมือแบตเตอรี่ของเรานะเครื่องมือตัดผมเราก็ตระเวนไปตามหมู่บ้าน แต่ช่วงนี้แบบ เด็กหญิงเอลีนก็อยู่ในท้องเลยนะเราก็ต้องกลับไปดูแลแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ ดูแลครอบครัวด้วยเพราะว่าพี่ก็เสียไปแล้วไม่มีเวลาให้กับประชาชนเลยนะว่าจะลงเลือกตั้งสสไอ เอาสทไปก่อนเลือกตั้งสทเนี่ยก็ไม่ได้ไปหาเสียงเลยบางทีเราไปหาเขาสวัสดีครับมันก็ไม่มีอะไรที่แบบ ที่เขาจับต้องได้นะเอ๊ะเรามาก็แค่สวัสดีแล้วก็ขายฝันให้เขาแต่เนี้ยเราทำให้เขาแล้วเรามาคุยกับเขาด้วยแล้วเราก็มีกิจกรรมร่วมกับเขาด้วยเงี้ยผมว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่แบบ มีประโยชน์คือเราหาเสียงด้วยถึงแม้เราจะ สอบตกก็ตามเถอะแต่เราก็ได้ทำความดีแล้วคือได้แบบให้ช่วยให้เขาประหยัดเงินไปได้สักบ้างอ่ะ ถ้าตัดผมบ้านนอกก็50บาท30บาท50บาท60บาทในเมืองก็100บาทอย่างเงี้ยก็อย่างน้อยก็ แบ่งเบาภาระของเขาได้บ้างเอาเงิน100เนี่ยไปกินข้าวได้ก็สัก2มื้อแล้วอ่ะ ครับก็ ลาเพื่อนๆตอนต้นคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแบบการตัดผมเทคนิคการตัดผมโดยช่างกล้องเนี่ยก็คือน้องข้าวหอมเป็นพี่สาวน้องข้าวปั้นนะครับเป็นเด็กแฝด ตามคลิปเนี่ยเด็กชายข้าวปั้นเนี่ยคือไม่อยากจะเอาจงอยหน้านี้ออกเพราะว่าแกอยากจะไว้ผมติดก้งติดกิ๊บของแกนะ <laughs> แกจะชอบแบบรักแบบสวยรักงามหน่อยเหมือนพี่สาวแก แต่เป็นทรงนักเรียนแล้วก็จะมีคลิปแถมคือวันนี้ก็ได้ไปขึ้นไปเที่ยวตรงวัดบ้านเด่นก็บ้านวัดบ้านเด่นก็ติดหลังบ้านนะก็จะถ่าย วิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆด้วย ก็คลิปนี้ก็ น่าจะมีสาระนิดหน่อยนะเพราะคลิปก่อนๆเราไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็พยายามจะแบบทำคลิปให้มีสาระขึ้นนะครับทำคลิปให้ดูง่ายขึ้นน่าดูขึ้น นะครับก็คลิปที่ผ่านๆมาก็แบบเรียนรู้การตัดต่อการทำ production อะไรพวกนี้นะเราถ่ายแล้วเขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เราไม่เรียนมาตรงนี้โดยตรง เราค่อยศึกษาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คลิปเราอาจจะพัฒนาขึ้นทีละนิดละหน่อยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่แบบ จะให้ความเห็นเสนอแนะยังไงก็ น้อมรับนะครับด้วยความเต็มใจคือไม่ว่าจะด่าจะชมอะไรก็เราไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเราว่าให้คนอื่นได้แล้วก็เราก็ต้องยอมรับให้คนอื่นว่าเราได้ด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่มันเสมอภาคกันดี ครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมา ถ่ายทำเทคนิคการตัดผมนะครับอันนี้ทรงนกหัวกริด นกหัวขวานนะครับ เราจะเอาทรงอะไรนะ ฮะ ข้าวปั้นเราจะเอาทรงอะไรนะครับ ทรงนักเรียนนะเดี๋ยวเราลองตัดทรงนักเรียนให้ข้าวปั้นดูนะครับ ว่าข้าวปั้นจะพอใจทรงนักเรียนอย่างไรหรือว่าแค่นี้พอละ แค่นี้พอหรือยัง
โอ้โหค่ะ
พี่ว่ายังไม่พอนะครับเดี๋ยวเราจะ ตัดอีกนิดหน่อย อ้าว ตัดทางนี้เลย เราก็จะตัดให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโรงเรียนจะเปิดแล้วใช่ไหมครับ โรงเรียนจะเปิดวันไหนน้องข้าวปั้น
บอดีพฤหัสหน้าครับ
พฤหัสหน้าเลยอยากไปโรงเรียนไหมครับ
อยากมาก
โอ้อยากมากนะอยากไปโรงเรียนมากๆเลย พี่เดินเข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้นะ พี่เห็นหัวน้องหรือเปล่า
เห็นค่ะ
เดินเข้ามาใกล้ๆแต่ต้องเห็นหัวน้องด้วยนะ เราเป็นการตัดผมใต้ต้นไม้นะครับตัดผมนอกสถานที่ ช่างภาพมือนิ่งมากเลยนะครับ เดินไปเดินมาได้นะช่างภาพเดินหามุมสวยๆได้นะ ทรงนักเรียนนะครับทรงนกหัวปิด มาหาช่างกี่รอบแล้วนะครับน้องข้าวปั้น มาหาช่างกี่รอบแล้วช่างอะไรเนี่ยนี่ช่างอะไร ช่างลุงอะไร ช่างลุงอาร์ตนะครับ พี่เดินมาอยู่ตรงนี้ก็ได้พี่เดินอยู่ตรงนี้
ก็อยู่หน้านี่ก็ได้
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นอยู่ไหมมาเห็นน้องด้วยนะ
แต่ห้ามเอาเกินนี่
เดี๋ยวเราจะเอาแบบ
ต้องทำจะอีตัวแล้วก็ตัด
มีเลือกทรงด้วยนะครับ น้องมีเลือกทรงด้วยนะ น้องจะเอาข้างบนไว้หรือเปล่า
ข้างบนบอกค่อยไว้จะได้ครับ
ไว้ห้ามเกิน3 เซนค่ะ
3 เซนว่าคุณครูบอกห้ามเกิน3 เซน
เอามือลอดเข้าไปตรงนี้ครับ
อ๋อ
ผิดกฎโรงเรียน
<laughs> ยุงเฮียนไหนกันเนี่ยยุงเฮียนไหนหยัง
อนุบาลใส่สัญลักษณ์ค่ะ
โอ้สายยายลักษณ์เดี๋ยวถ้าน้องเอลีนเกิดเนี่ยถ้าน้องเอลีนไปอยู่สายยายลักษณ์เลยเนอะ ลูกป้าจอยนะลูกลุงนะ
น้อยอยู่ถึงม.3ค่ะ
ม.3นะน้องเอลีนยังบ่เกิดเตื้อ น้องเอลีนเกิดจากปลาไปตัวเนอะพอน้องตัวเนอะ
โอ้บ้าบอจบก่อนแล้วกัน
มันจะบอกค่ะบ้าน
ก็จะอยู่มัธยมกะมัธยมหรือว่าหมอ
ปิดต่อ
ต่อไปเราก็จะเอาเบอร์2ใส่ให้น้องข้าวปั้นเบอร์1ใส่ให้น้องข้าวปั้นก่อนนะครับ ไล่เฟดให้มันสวยๆหน่อยจะหล่อๆ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ โอเค แค่นี้พอไหมแค่นี้พอไหมแค่นี้หล่อยัง ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
รอก่อนรอก่อนเนี่ย
อันตั้งหน้าก่อน ต้องตัดที่สุด
อ๋อมารอตั้งแต่มา
ต้องมันตัดตรงนี้
น่าจะเอาเบอร์4นะเดี๋ยวคุณครูจะว่าให้เดี๋ยวจะเอาเบอร์4ตัดให้เนอะ เราใช้เบอร์4ตัดก่อนนะครับ
แต่บนหน่อยเดียว
โอ้รอเลยเนี่ย
ก็งานตัวไหน
รอหรือยังมาทางหน้านี่ก็ได้เห็นก่อนทางหน้า
ทางด้านนี้
จะได้หันน้องใกล้ๆเห็นหรือยัง รอหรือยังครับ
ตอนนี้มันก็หันหน้าทุกคน
หันก่อน
อีกค่ะ
หันหน้าน้องก่อน
หมดใจดิ
ถ่ายงามเหมือนงามจะอยู่ที่น้องแล้วเนอะอยู่ที่ปีข้าวหอมแล้วเนอะ ว่าภาพจะออกมาสวยหรือเปล่านะ
ตรงนี้นิดหน่อย ต้องเอาตรงหน้านี้ต้องจะ
ทางหน้าออกก่อนว่าไว้ฮะ
มันค่อยเอาจะได้ครับ
เอาทางหน้าออกเป็นกิ๊กๆก็บอก
มาครับ
ข้างหน้าเพราะมันงอนเกิน
ฮะ
พอละ
มันยาวไปก่อนมันต้องหัวขวานครูจะว่าหรือเปล่า
โอ้มันยาวเกินนะคะป้าเดี๋ยวครูว่ามันจะทรงอยู่นู่นนะ
เดี๋ยวต้องเอาไก่ตัด
เอาตัดหน้าม้าบอ เดี๋ยวกันเนอะ
มาตัดหน้าหมา
ตัดก่อนเดี๋ยวลุงตัดไล่ให้มันงามๆก่อนเอา เดี๋ยวตำบลเดี๋ยวตั้งหน้าเดี๋ยวเขาก็ว่ากันเนาะ เดี๋ยวตั้งหน้าเขาลองถามเพื่อนๆคนดูนะว่าจะให้ตัดหรือไม่ให้ตัดเนาะ
ขอให้มาตื้อตัดตื้อ
เพื่อนบอกให้ตัดนี่แม่ว่าไดหายายว่าไดยายให้ตัดก่อน
ตัดค่ะตัดเพื่อไปทรงนักเรียนไปเลยค่ะ จะได้ถูกกฎระเบียบ
แม่ให้ถูกกฎระเบียบอ่ะว่าใดอ่ะ น้องว่าใดอ่ะพี่อยากให้ถูกกฎระเบียบที่สุดอ่ะน้องไม่อยากให้ถูกกฎระเบียบนะครับ
อยากเข้าห้องปกครองกะ
ห้องปกครองเนอะ
ห้องปกครองนี่ว่าอยากเข้าเลย
หล่อหรือยังเพื่อนหล่อหรือยัง หล่อหรือยัง ฮะ เห็นหน้าลุงก่อน
หันค่ะบางทีก็บ่หันบางทีก็หันค่ะ
อ๋อมันใกล้เกินก้าหรือเปล่า
ค่ะ
เจ็บหมดเลย
เจ็บแกเนี่ยตอนนี้เราเหลือก็ตั้งหน้าเนี่ยเขาจะเอาไว้ว่าเราจะเอาออกลุงว่าเอาออกเห็นนะดูมันตั้งกันเลยแกมันจะงาม
ตั้งเลยค่ะเอาออกเลยค่ะ
เอาออกดีกว่าเนาะเอาเดี๋ยวเอาเบอร์สูงๆออกให้ออก
มาก็เอายาดุดเลย
ลุงจะเอาเบอร์6ออกให้
มาก็เอายาดุดเลย
เพื่อนขั้นได้ยาวๆหน่อย นี่ออก
ถ้าเอาตามใจชอบเดี๋ยวครูอ่ะ
เอามาอีกเนาะเดี๋ยวน้องเขาได้ยาวๆจะได้หวีเนาะจะคีบได้เนาะ
อุ้ยมดแดง
ฮะมดแดงกัน
ว้าย
ตะกี้ตรงลำเลียงฝั่งหน้าผาก
คันก่อเจ็บก่อโดนก่อ
มันก็เจ็บที่ไหนครับ
แล้วถามปี้ปุ่นปี้โดนมดแดงกัด
โอ้
เฮ้ยสอบ
เฮ้ยถอดรองเท้าออกก่อน
ถอดดิ่งจะโดน
พี่บอเนี่ยเอาเก็บไว้เนี่ยบออ๋อเอาพอเราลุงเก็บไว้เพื่อจะดีนั่นนะโอเคก่อน
ตัวไหนก็มีก็มดแดง
โอเคเรานี่เราก็สำเร็จเสร็จสับแล้วนะครับ
เราต้องกัด
เป็นไงบ้างช่างภาพเป็นไงบ้างช่างภาพโดนมดแดงกัดนะครับ
ตัวนี้กัดเยอะมากเลย
อดเอาเดี๋ยวมันก็หายเห็นสักชั่วโมงมันก็หายแล้วโอ้ย
ไปถ่ายยามองที่บ้าน
เสร็จแล้ว
นี่พยายามทำให้มือนิ่งสุดอะ
แก
แต่มือนี่ก็ใจก็
มาเดี๋ยวลุงถือต่อนะโอเค
มันหอมเกินเส้นเด็กคุณเลย
ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับดูทรงผมข้าวปั้นก่อนพี่สาวน้องข้าวปั้นมาส่งนะครับหล่อหรือยังโอเค